ไม่จำเป็นต้องรู้ เธอรู้แล้วใจต้องเจ็บสักเปล่า หายใจเบาๆ
ครับเชิญครับเชิญถ่ายครับ
ไม่ไม่ไม่สวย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 
อ่าพร้อมไหมครับชัตเตอร์
อ่าเดี๋ยวไม่สวยอ่ะ
ระวังหัวนะระวังหัวนะอย่าชูมือนะ กดไลค์ กดไลค์ ลงพุงหน่อยลงพุงหน่อย